กองทัพพีคย้ำความสัมพันธ์เบลล่าราณีท้าเข้าเครื่องจับเท็จ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่หลายคนนั้นจับตาจะเป็นคู่จริงซึ่งโดยล่าสุดเมื่อวานนี้ 22 กันยายน 65 พระเอกดาวรุ่งกองทัพพีคได้มาพูดคุยพร้อมตอบคำถามถึงเรื่องข่าวลือว่าแอบควงกันไปทำบุญที่อยุธยากับนางเอกสาวสุดฮอตรุ่นพี่เบลล่าราณีอีกครั้งกับผู้จัดคนดังจ๋ายศินีในเมโชโปรดักชั่น ที่ใช้ชื่อว่าพีคขอเคลียร์ประเด็นเบลนบล่าวกองทัพพีคทิปซึ่งจ่ายศินีก็ยิงคำถามแบบตรงๆว่าเข้าประเด็นเลยกับเบลล่าว่ายังไงทำเอาหนุ่มกองทัพพีคยิ้มก่อนตอบว่าไม่มีอะไรเลยเป็นพี่ครับเป๊นอพี่ที่มีข่าวอันนี้ไม่รู้เลยจริงๆครับแล้วก็ตอนแรกไม่ได้ไปพีคมีพาเพื่อนไปด้านจ่ายศินีก็ถามย้ำอีกครั้งว่าไปวัดด้วยกันไหม หนุ่มกองทัพพีคก็ตอบว่าไม่ได้ไปด้วยกันแต่ว่าล่าสุดเนื้อด้านจ่ายศินีพูดทันทีว่าเอาเครื่องจับเท็จมาทำเอากองทัพพีคเอามาจับได้เลยไม่ได้ไปด้วยกันเราไปกับครอบครัวและก็เพื่อนด้วยฟากจ่ายศินีที่นั่งฟังหนุ่มกองทัพพีคตอบก็พูดว่าเราก็เชื่อแหละเพราะคนนี้ไปวัดก็จะส่งรูปมา เราก็อนุโมทนาบุญนะคะแบบว่าเป็นสายบุญตลอดเวลานอกจากนี้จ่ายศินียังบอกว่าเอารีวิวเบลล่าด้านกองทัพพีคก็พูดว่าตอนแรกคิดว่าเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนหวานหวานตัดภาพมาอีกทีความเป็นจริงไม่มีอะไรเลยไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลยก็คือเบลล่าทำให้พีคเป็นคนแบบนี้ได้เป็นคนพูดเก่งพูดไปเรื่อย จนทำให้ตัวเองพูดเก่งขึ้นตามไปด้วยและหลังจากนั้นจ่ายศินียังพูดแซวต่ออีกว่าในกองให้รักพิพากษานั้นสนิทกันทุกคนแต่ถ้ามีใครจะเป็นข่าวกับพีคจริงๆควรจะเป็นแม่หนูผู้จัดเพราะพีคสนิทด้วยมากที่สุด งานนี้ทำเอาหนุ่มกองทัพพีคถึงกับขำก่อนเมาส์ต่อแม่หนูดูแลดีมากถึงกับป้อนข้าวให้เลยเอาเรียกว่ากระแสข่าวลือที่เกิดขึ้นเคลียร์ชัดๆกันอีกครั้งแล้วนะทุกคนไม่มีอะไรทั้งนั้นหนุ่มกองทัพพีคกับสาวเบลล่าราณีสนิทกันแบบพี่น้องเท่านั้นจ้า เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews